สวัสดีค่ะกับช่องขิงอิคิบิวตี้อีกแล้วนะคะ ก็จะลืมท่านิดนึงนะเพราะว่าห่างหายกันไปนานเลยนะคะ เพราะว่า อุ้ยผมไม่เท่ากัน เพราะว่าขี้เกียจทำคลิปนะคะแต่ก็ต้องขออภัยสำหรับคนที่มาถามคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ แล้วก็ขอให้แต่งหน้าลุคนู่นลุคนี่ลุคนั่นนะคะ ก็ นั่นเลยค่ะ วันนี้นะคะจะมาพร้อมกับทรงผม ทัดหูหนึ่งข้างนะคะ โอเค วันนี้จะมาแต่งหน้าลุค แดงตุ่นนะคะ จากคำขอจากน้องคนนี้นะคะ ซึ่งเราดูนะคะว่า น้องเขาชื่อช่องอะไรนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูป insert รูปไว้ตรงนี้นะคะโป๊ะห้าวิหนึ่งสองโหหน้าขาวมากสามสี่ห้า กล้อง โอเค ซึ่งเรานะคะ อุปสรรคก็คือเรานะคะไม่มีลิปสีแดงตุ่นนะคะ เรามีถ้าจะเป็นสีแดงก็จะมีแค่ติ้นสีแดงนะคะ ก็ที่เหลือก็จะเป็น แบบสีอื่นหมดเลย แต่ว่าก็มีแบบถ้าจะเป็นตุ่นๆก็มีแค่สีอื่นนะเช่นแบบสีส้มอิฐสีพีชอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เราจะมาพยายามแต่งให้มันได้นะคะ ด้วยตามคำขอนะคะ ส่วนคำขออื่นๆนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์อีกทีหนึ่งนะคะ โอเคจ้ะ แล้วก็ลงสกินแคร์นะคะ แล้วก็แป้งไปเป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ มันจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ก็จะมาแต่งกันไปเลยนะคะ จะเริ่มจาก เราจะใช้ลิป ซึ่งเราอ่านไม่ออก นะคะ ถือว่าเป็นลิปตัวนี้เนาะ เบอร์สองสองเจ็ดนะคะ จะมาลงที่แก้มแล้วก็ตานะคะ เดี๋ยวเราจะสวัสดสีให้ดู โอ้ นี่นะคะ คือสองนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ คือน้องค่อนข้างที่จะส้มเลยทีเดียวนะคะ ก็ช่างมาเถอะค่ะ ที่ว่าเรามีแค่นี้นะ แต่ว่าความจริงเนี่ยหัวมันเป็นอย่างนี้ โฟกัส อย่ามาโฟกัสหน้าฉันนะ เออ ไม่ต้องโฟกัสหรอก โอ้ยติดนิ้ว สรุปคือไม่ออกเลยจ้า เดี๋ยวสงสัยต้องลงไปที่แก้มนั่นแหละ ขอมองกระจกนะคะ ข้างหลังนะคะก็จะเป็นแม่นะคะ แล้วก็จะลงจมูกด้วยนิดนึง นี่คือนิด ก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็ แต่งเติมกันเอาเองนะคะ อยากได้แดงแค่ไหนหรือว่า น้อยแค่ไหนก็เติมเอานะคะ แต่เราไม่ชอบให้มันแดงมากนะแต่ก็ให้พอได้รู้ว่าเห็นนะคะ ผมพูดถูกแล้ว เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม มันแบบแพ้กุ้ง ก็จะลงไปที่หางตานะคะ อืม เกลี่ยนะคะจากหางตาไปหัวตานะคะ คอนเซปต์เดิมค่ะปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง เรานะคะก็จะเพิ่มความติดทนนะคะด้วยติ้นโอเคไหน ฮัลโหล เออตาย นี่นะคะก็จะเป็นติ้นเกาหลีนะคะหรือถ้าใครไม่มีก็ ก็จะเป็นติ้นอะไรอื่นก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นติ้นที่ตัวเองมีเนาะ ก็จะเป็นมีติ้นก็ได้นะสี่สิบเก้าบาทนะคะในเซเว่น แต่ว่าเราก็จะใช้ติ้นที่เรา ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เหมือนเด็กอนุบาลเรียนเหมือนเด็กอนุบาลเรียนเครื่องสำอางแม่ แล้วก็ใช้ลิปตัวเดิมนะคะลิปตัวเดิมทางหน้า ก็ทาซ้ำนะคะ ไม่จะหมดแล้ว ลิปเข้าปาก หน้าปก ตีนหวานมาก หน้าปกเราคงต้องได้ถ่ายคู่กับลิปตัวนี้นะคะเพราะว่า ทางไหนดี ชื่อมันชื่อว่าอะไรไม่รู้นะคะรู้แต่ว่า เออด้านหน้านะคะมันจะเป็นอันนี้ แต่เราเผลอไป อันนี้ ทุกคนแต่ความจริงสีมันสวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวต้องเอาทิชชู่มาซับก่อนนะคะ อ๋อ แล้วก็ใช้แป้งเซ็ต กล้อง ก็ใช้แป้งเซ็ตทีนึงนะคะหรือว่าถ้าไม่พอใจกับสีปาก นะคะก็ให้ ถ้ามันแปรดเกินไปนะคะให้เอาแป้งนะคะมาจืดจืดปากอีกทีหนึ่งเนาะเราก็จะทำอย่างนี้แหละเพราะมันแปรดเกินไปนะคะเราไม่ชอบสีแปรดเลยนะแต่ว่าคือเรามีอุปกรณ์แค่นี้เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีเออ มีพวกสีแดงตุ่นแต่ก่อนนะชอบซื้อแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ซื้อแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็ขอไปเคลียร์กับหน้าเราแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะทุกคนเราก็จะใช้เป็น ได้ ก็จะใช้เป็นแป้งอุ่นธรรมดานะคะหรือว่าใครมีแป้งพับก็ใช้แป้งพับเนาะ แล้วก็แปรงนะคะ แล้วก็เคาะเคาะเคาะนิดนึง ปัดว่าหน้าตาทำอะไรเนี่ย ด้วยความมันของใบหน้านะคะเราดรอปลงนะคะแล้วก็ ให้สีที่เราทาแล้วเราคิดว่ามันแดงเกินไปนะคะจางลง เสร็จ แล้วดูสิ่งที่มันเหลือ ดู ดูมันเหลือ ทาคอนะคะจบค่ะเดี๋ยวขอเนี่ยทาคอแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนคะอุปสรรคของวันนี้คือร้อน ร้อนมากเปิดพัดลมนี่คือแบบเนื้อไฟเผาหน้าแบบ เปิดน้ำก็น้ำก็ร้อนนะคะ นี่ดูเหงื่อ วันนี้แต่งหน้า โฟกัสสีจะแสง ได้ลุคประมาณนี้นะคะ นิ้วแบบ อืมแดงนะจ๊ะ ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะตอนนี้ โอเคนะคะจะพูดปิดคลิปเลยสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามนะคะแล้วก็กระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเรานะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ยังไม่จบ